Minecraft เวอร์ชันใหม่เพิ่งอัปเดตมาแล้วผมจะมาทดสอบความลับ 40 ความลับ เรามาเริ่มต้นด้วยถ้าเราตกจากที่สูงแล้วตกลงมาใส่ blaze เราจะไม่มี fall damage เอาล่ะมันจะจริงหรือเปล่านะ ผมจะกระโดดลงไปแล้ว ก็หวังว่ามันจะโดนนะเฮ้ยอย่า โอเค อันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงแล้วผมตายด้วย Minecraft ได้เพิ่มหมาป่ามีสีใน Nether ขึ้นมาใหม่ โอเค ทุกคนก็อาจจะรู้หรือว่ายังไม่รู้นะเวอร์ชันใหม่ถ้าเราเอาหมาป่าวางมายัง biome ต่างๆ มันจะกลายเป็นสีนั้น อย่างเช่นตัวนี้ก็จะกลายเป็นสีนี้นะ แล้วก็สีต่อไปก็คือสีใน Desert ว้าวเฮ้ยอันนี้สวยจัง แล้วใน savanna ล่ะ อ๋อ อันนี้คือสี savanna แล้วผมก็มายัง biome plain แล้วครับทุกคน วางเลยครับผม ว้าว นี่ก็เป็น หมาป่าปกติ เอาล่ะและนี่คือ biome snow ถ้าเราวางหมาป่า เอ๊ะทำไมเป็นหมาป่าปกติ หรือว่าเราต้องวางที่น้ำแข็งนี้หรือเปล่า ไม่ใช่แฮะ วางในป่าเหรอเฮ้ยอู้นี่ครับหมาป่าในน้ำแข็งเท่มากเลย แล้วที่เขาบอกว่ามันจะมีหมาป่าใน Nether ครับทุกคน เราต้องไปลองดูครับว่ามันจะจริงหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะ หน้าตามันจะเป็นยังไงอ่ะ อาจจะเป็นหมาป่าที่แบบเป็นสีแดงแล้วก็น่าจะก้าวร้าวนิดนึงละมั้ง Let's go ไป Nether กัน ตอนนี้ผมมีไข่อยู่แล้ว ถ้าผมวางตรงนี้มันควรจะเป็นหมาป่าที่อยู่ใน Nether ใช่ไหมเฮ้ยยะ โอ้ไม่นะ นี่มันหมาปกติเลยนี่นะเฮ้ยมันเป็นเรื่องปลอมทุกคน เขาบอกว่าจะมีห้องลับใน Trial Chamber นั้นทุกคน แล้วผมก็อยู่ใน Structure ใหม่ของ Minecraft ในเวอร์ชัน 1.21 นะ โอเคไหนอะห้องลับผม <gasps> เดี๋ยวนะ นี่มันดูเหมือนห้องลับเลยอะเราควรเข้าไปดูไหม เข้าไปยังไง ผมต้องทุบแน่เลย ไม่เราต้อง game mode spectator แล้วก็เข้าไปเลยโอ้อันนี้คือประตูใช่ไหมใครยะเอ้ยประตูครับเปิดได้แล้วข้างในนี้มีกล่องอุ้ยใครมาซ่อนไว้ที่นี่เนี่ย แล้วข้างในมีอะไรเฮ้ยอู้เดี๋ยวนะ มีธนู unbreaking แล้วก็ wind charge ซึ่ง มันดูไม่มีประโยชน์เลยอะ เราสามารถมีวิลเลเจอร์ตัวใหม่ขึ้นมาใหม่ได้โดยการเอาไข่คลิกขวาใส่ที่กรง spawn ของ Trial Chamber โอเค แล้วนี่ก็คือ ผมอยู่ที่กรง spawn ของอันใหม่แล้วนะ ไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรอ่ะ ก็คือเราสามารถกดคลิกขวานี้ได้เหรอ เฮ้ยเยอะ อู้ทุกคนดูนั่นสิ มันมีวิลเลเจอร์หมุนอยู่ข้างในนั้น แล้วผมต้องปรับเป็น Survival ใช่ไหม ปรับ Survival แล้วครับ อู้ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อย่าบอกนะเป็นเรื่องจริง เอ๊ะ สวัสดีวิลเลเจอร์ แล้วยังไงเอ่ย ผมต้อง Creative Mode ใช่ไหม กดคลิกขวาดูครับ ไหนอะ villager ตัวใหม่ อันนี้มัน villager ตัวธรรมดาเลยไม่ใช่หรอ มันเป็นเรื่องโกหก กรง spawn อันใหม่จะไม่ทำงานถ้ามี torch อยู่รอบๆ โอเคทุกคนเขาบอกว่ากรง spawn นี้จะไม่ทำงานถ้าเราเอา torch วางรอบๆนะ แต่เรามาลองกับอันธรรมดาดูก่อนนะ ผมจะใส่ซอมบี้เข้าไป แล้วมี torch อยู่รอบๆ มันจะก็ไม่เกิดอยู่แล้ว แต่ถ้าเราเอา torch วางไว้ทั้งหมดเลยของกรง spawn ใหม่นะ แล้วก็เอาซอมบี้วางเลย แล้วผมปรับเป็น survival mode เฮ้ย เดี๋ยวมันทำงาน <gasps> ซอมบี้ทำงาน ซอมบี้เกิดมาเลย ขนาดมี torch อยู่รอบๆ โอ้ ผมโดนกัดแล้ว ทุกคนช่วยผมด้วย ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่จริง แต่ว่าเป็นความรู้ใหม่นะ ถ้าเราใช้ seed ที่มีชื่อว่า Trial Rune เราจะเกิดใน Structure Trial Chamber นะทุกคน โอเค ผมจะเขียนชื่อว่า Trial Rune Let's go ครับ กดสร้างโลกเลย มาดูซิว่ามันสร้างโลกนะ เอ้า สร้างโลกเสร็จแล้วแต่ <laughs> เราไม่ได้เกิดที่ Structure นั้นนะครับทุกคน ผมโดนหลอกแล้ว ว่าไงไก่ เอาไม่โดน เบ็ดตกปลาทำให้จุด TNT ได้ และนี่ก็คือลาวา อันนี้คือ TNT เขาบอกว่าเราจุด TNT ได้โดยการตก TNT เฮ้ยย่า <gasps> เดี๋ยวมันทำได้จริง ไม่นะระเบิด โอ้ไม่ ไปไกลละ โอ้ทุกคนอันนี้มันเป็นเรื่องจริงครับ Very good ประตู DN สามารถมี Eye of Ender ทั้ง 12 อัน แล้วก็เปิดไว้แล้วหรือเปล่าคำตอบก็คือใช่นะทุกคน และโอกาสในการเจอก็ประมาณนี้ ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็ไม่น่าเจอหรอกแบบนี้ ยกเว้นคุณจะเป็น Dream อ่ะนะ ถ้าเราตกจากที่สูงโดยที่มีโทเทมอยู่ข้างล่างเราจะไม่ตาย โอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่โคตรสูงเลย แล้วผมจะปาโทเทมไว้ข้างล่าง แล้วถ้าผมลงไปเนี่ย ผมจะไม่ตายใช่หรือเปล่า โอ้ ไม่ตายจริงด้วย นั่นก็แปลว่าเป็นเรื่องจริงไงนะ <laughs> เราสามารถกระโดด2บล็อกได้โดยการใช้แคคตัส โอเค ผมก็หวังว่าอันนี้น่าจะเป็นจริง เพราะว่าถ้าเราโดนแคคตัสมันจะเป็น damage นะสิ ไหนลองสิฮึบ ผมต้องลองไปเรื่อยๆนะ จนกว่ามันจะได้ ซึ่งมันอาจจะดูแปลกนิดนึงนะทุกคน แต่เพราะผมว่ามันเป็นจริงอ่ะ ผมก็ต้องลองดูอ่ะ ไม่ลองไม่รู้
A few moments later.
นี่ผมก็ลองมานานแล้วนะ แต่ว่ามันไม่ได้จริงๆอ่ะ <laughs> ถ้าเราตกจากที่สูงแล้วเรากดย่อทันเราจะไม่มี fall damage โอเคมาครับผมจะตกลงไปแล้วก็ผมจะ กดย่อ จริงหรือเปล่าเนี่ย อีกรอบนึงต้องกดย่อให้ทัน พอดีเป๊ะหรือเปล่า งั้นผมจะไป เอ้ย ไม่ใช่สิ งั้นผมลองเรื่อยๆเลยแล้วกัน ฮะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมกดย่อแล้วก็ลงมา เดี๋ยวนะ ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ผมกดย่อแล้วก็ลงมา แล้วมันไม่มี fall damage เอ้ยเกมบั๊กหรือเปล่าเนี่ย ผมขอลองอีกรอบเพื่อแน่ใจนะ ลงไปอันนี้ก็กดย่อฮึบ ไม่ได้แฮะ ลงไปกดย่อ ฮะเดี๋ยว เป็นจริงเหรอเนี่ย <laughs> ไม่เคยรู้มาก่อนแต่มันเป็นเรื่องจริงครับ สุดยอดครับอันนี้ เราทำให้ป้ายเรืองแสงได้โดยการใช้ glow insect โอเค นี่คือไอเทมที่ ทุกคนโหวตกันนั่นเอง ก็เป็นปลาหมึกเรืองแสงอะนะ ไหนลองเขียนคำว่า like the video please <laughs> อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะทุกคน เอาล่ะ เราทำให้เรืองแสงได้หรือเปล่า โอ้แถมเรายังได้ achievement ด้วยอ่ะทุกคน เจ๋งดีแฮะ น้ำทำให้การแพร่เชื้อของสเกลหยุดได้ครับ โอเค ทุกๆอย่างที่ทุกคนฆ่าข้างๆของไอ้เจ้าสเกลเนี่ย มันก็จะแพร่เชื้อเข้าไปใช่ไหม นี่เรายังมี achievement ขึ้นมาเลยว่า มันถูกแพร่เชื้อ แล้วถ้าเราเอาน้ำเนี่ย มาแบบหยุดเลยนะ มาปิดใส่ไอ้เจ้าเนี่ย แล้วผมก็จะวางไก่ แล้วจะลองฆ่าดูฮึบ เดี๋ยวอันนั้นไกลไปตรงนี้แล้วกัน เฮ้ยอย่าอู้ทุกคนดูสิ มันไม่ถูกแพร่เชื้อ เอ้าแพร่เชื้อนี่หว่า เออ มันก็แพร่เชื้อเหมือนเดิมอะ มันเป็นเรื่องปลอม เอาเลยจะไม่มี damage ถ้าน้องถืออะไรบางอย่างอยู่ แต่ผมจะมาทดลองก่อนว่าน้องจะมี damage หรือเปล่านะทุกคน ระเบิดไปอันนี้คือยังไม่ถืออะไรนะ เออ อ้าวตายเลย โอเค สมมุติว่าถ้าผมให้เขาถือเพชรแล้วกัน เอาเพชรไป นี่เขาถือเพชรแล้ว แล้วผมก็จะระเบิดดูนะว่า น้องอาเลจะตายหรือเปล่า TNT เยอะมากเลยผมจุดทีเดียวเลย น้องจะตายหรือเปล่านะ ระเบิด <gasps> ไม่ตายครับทุกคน ความรู้ใหม่เลยนะเนี่ย ถ้าเราไปนะพอไปข้างบนแล้วเข้าประตู The End เราจะ warp ไปยังมิติลับ ซึ่งมิติลับนี้ครับทุกคนเราจะ warp ไปในช่อง monanatime แล้วทุกคนต้องกดไลค์กดติดตาม <laughs> แมวจะเกิดเป็นสีดำทุกครั้งถ้าเรา spawn ในบ้านแม่มด และนี่ก็คือแมวดำที่เกิดจากธรรมชาตินะทุกคนบ้านแม่มดเจ้าของแมวนี่ก็ไม่อยู่ด้วย โอเค สมมติว่าถ้าผมวางไข่ตรงนี้ โอ้ก็เกิด อ๋อ มันสุ่มนะ แต่ถ้าเรา spawn ในบ้านนี้เนี่ย เขาบอกว่าจะกลายเป็นสีดำทุกครั้งเลย เรามาลองกันครับ นี่อู้ ทุกคนจริงด้วยแฮะ มันเป็นแมวดำหมดเลยอะแล้วบนหลังคาได้หรือเปล่า เอยโยบนหลังคาก็ได้ครับผม แต่ถ้าเป็นข้างนอกอะมันจะสุ่มนะฮัลโหลแมว ไอ้แมวตัวเล็กมากเลยอะทุกคน ถือว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงนะไปอันต่อไปเลยฮะเราสามารถเสก structure ขึ้นมาได้โดยการใช้คำสั่งเอาล่ะเดี๋ยวผมจะเสกหมู่บ้านมาแถวนี้แล้วกันคำสั่งก็คือเราต้องทับ place structure นะทุกคนแล้วก็ผมจะใช้คำสั่งvillager taiga แล้วกันฮึบโผล่มาแล้ว <gasps> ว้าวนี่มัน โอ้โหโผล่มาจริงด้วยแฮะ แต่มันโผล่มาแบบมั่วๆมันดูแปลกๆนิดนึงแล้วสมมติว่าผมจะเสกเรือที่มันพังแล้วล่ะ ว้าว มันเสกขึ้นมาได้เฮ้ยผมคิดอะไรออกถ้าเราเอา structure ใน Nether มาโผล่ตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้น ผมจะเสก Fortress แล้วกันครับทุกคนฮึบ Fortress เดี๋ยวนะ Fortress โผล่มาแต่ทำไมมันมุดดินอย่างเงี้ย Bastion ครับผมว้าว Bastion ก็ยังเสกได้ครับคำสั่งนี้มีประโยชน์มากครับผมไปอันต่อไปเราสามารถทำลาวา infinity ได้โอเคสิ่งที่คุณต้องการก็คือหม้อครับแล้วก็เราจะต้องสร้างฐานขึ้นไปแบบนี้ แล้วเราต้องแบบใส่ลาวาเข้าไปเพื่อให้มันไม่ไหลออกมานะแล้วก็ขุดข้างล่างนี้เอา dripstone วางไว้ตรงนี้เลยครับแล้วก็ หยดลาวาผมมาทำไมมันไม่ลงมา อู้ทุกคนมีหยดลาวาลงมาแล้วแสดงว่ามันได้ผลจริงอะดิแต่มันต้องใช้เวลางั้นเป็นเรื่องจริงครับไปอันต่อไปเราจะกลับมาดูว่าลาวามันจะเต็มหม้อหรือเปล่ามันมีเรื่องน่ากลัวใน Minecraft ที่เขาบอกว่าจะมี Enderman สีแดงนะทุกคนแล้ววิธีเสก Enderman สีแดงก็คือเราต้องสร้างประตูขึ้นมาครับประตู Nether ที่ไป Nether ทุกคนวางไว้แบบปกติเลยวางไว้แบบนี้เลยนะแล้วก็จุดแล้วก็เอาNetherrack เอามาเปลี่ยนข้างๆทั้ง4อันแบบนี้เลยนะทุกคนแล้วก็ปรับเวลาให้กลายเป็นตอนกลางคืน และตอนนี้ก็กลายเป็นตอนคืนแล้วแล้วเราก็เอาแคมป์ไฟวางตรงนี้แล้วก็เอาแคมป์ไฟสีฟ้าวางตรงนี้แล้วก็รอครับ รอให้ Enderman เกิด เฮ้ๆทุกคนถูกหลอกแล้วกดติดตามผมด้วยมันไม่มีอะไรหรอกผมหลอกให้ทุกคนกดติดตามอีกแล้ว <laughs> เราสามารถเปลี่ยน mud ให้กลายเป็นน้ำได้ครับทุกคนโอเค mud ก็คือ เจ้าเนี่ยนะแล้วเขาบอกว่าในข้างในบล็อกนี้มันจะมีน้ำ ถ้าสมมุติว่าผมเอา dripstone วางตรงนี้ครับแล้วมันจะมีหยดน้ำออกมาแสดงว่าข้างในนี้จะมีน้ำมาสิจริงหรือเปล่า โกหกหรือเปล่าไม่เห็นน้ำออกมาเลยแฮะ จริงหรือเปล่าผมไม่เห็นหยดน้ำเลยนะ โอเคสรุปคือไม่น่ามีน้ำในข้างในของบล็อกนี้นะทุกคน แต่อันนี้ก็หยดตั้งแต่เมื่อกี้แล้วก็ยังไม่เต็มแสดงว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องโกหกทั้ง2อันเลยเศร้าเลยฮะจังหวะนี้ไม่ได้ทั้ง2อันเลยการ MLG ด้วยไข่ของ Sniffer เฮ้ยผมจะทำได้ไหมนะ อ่ะ ทำไมมันไม่จริง ผมอยากให้มันเป็นจริงมากเลยอันนี้ เราสามารถย้อมสีอานของอูฐได้เอลโยอันนี้น่าจะจริงหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้แฮะ งั้นเรามาลองกันนะครับ ใส่อานให้อูฐกันเลยแล้วผมมีสีอยู่ครับผม โอเค ไหนมาลองย้อมสีเขียวแล้วกัน อูฐนิ่งๆหน่อย โอเค ตอนนี้อูฐนิ่งแล้ว ในที่สุด ผมจะย้อมแล้วนะทุกคน ฮึบ ไม่ได้ ฮึบ ไม่ได้อะทุกคน ผมกดชิป ฮึบ สีแดงอะ สีแดงก็ไม่ได้ ทำไมอะ ผมนึกว่าจะได้ซะอีก ถ้าเราตั้งชื่อ toast ให้กระต่าย กระต่ายจะกลายเป็นสีขาวดำ โอ้ toast อย่างนั้นเหรอ anvil ครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อคำว่า TOAST toast แล้วเราก็ได้ชื่อคำว่า toast มาแล้ว ไหนลองตั้งดูซิฮึบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเปลี่ยนไปเลย กลายเป็นสีขาวดำเฉยเลยไหนหันหน้ามาดูซิ เงาเฮ้ยน่ารักดีว่ะ ถ้าคุณใช้น้ำยาหายตัวกับม็อบเหล่านี้ ตาของพวกมันจะสว่าง โอเค และตอนนี้ผมก็มีน้ำยา invisibility แล้วนะ และสิ่งที่เราจะทดสอบก็คือ ถ้าเราปาน้ำยาหายตัวแบบนี้ฮึบเอ้ยโยเดี๋ยวนะ ทุกคนดูสิ ตามันเห็นแค่ตา คือถ้าเจอแบบนี้คือสู้ยากเลยนะ แล้วอันนี้คือแมงมุมที่อยู่ในถ้ำฮึบ อู้หุยโคตรเท่อะทุกคน ดูเหมือนตาอะไรก็ไม่รู้ไง เหมือนเนตรวงแหวนอะโอเค แล้วอันนี้ตัวสุดท้าย อันนี้ผมไม่แน่ใจ ผมไม่เคยเห็นน่ะสองตัวนี้ก็เราก็เห็นได้ตามธรรมชาตินะ แต่ว่า phantom ที่หายตัวแบบนี้ล่ะ เอ้ยโยเดี๋ยว ตาสีเขียวๆ เหมือนเลเวลเลยแฮะ คุณสามารถ craft netherite ด้วย diamond ได้ อู้อันนี้ผมไม่เคยรู้ว่ามันมีอยู่จริงเลยแฮะ แล้ว craft ยังไงอะ netherite ตรงกลางเหรอ แล้วก็เพชรรอบๆ ไม่น่าใช่ หรือว่าบล็อกเพชร ยังไงเอ่ย หรือว่าเอานี้แล้วก็ฮึบ ไม่ใช่ วิธี craft สุดท้ายก็คืออย่างนี้เหรอ เออ ผมว่าผมถูกหลอกแล้วแหละอันนี้ถือว่าไม่จริง รับไม่ได้ เราไม่สามารถสร้าง Wither ใน biome snow ได้ โอเค biome snow นะทุกคน ไหนวาง Wither เลยครับผม อย่างนี้ใช่ไหมอุ้ย สูงไป ตรงนี้ครับผม แล้วก็หัวของ Wither Skeleton วางไปเลย 3 อันฮะเดี๋ยว จริงมะเนี่ย เราไม่สามารถสร้างได้ตรงนี้ใน biome snow แล้วสมมุติว่าถ้ามันเป็น biome แบบธรรมดาแบบนี้ biome dark forest หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ไหนลองสร้างตรงนี้ดูสิ ตรงนี้หรือว่าเกมผม bug นะโอ้ตรงนี้สร้างได้แต่ biome snow สร้างไม่ได้ เป็นเรื่องจริงแฮะ เราสามารถกระโดด 9 บล็อกได้โดยใช้ potion เหล่านี้ โอเค potion แรกก็คือ potion กระโดด speed แล้วก็ที่ตกช้านะ falling slow falling โอเค ไหนลองใช้ดูซิฮึบ3อันนี้ และนี่ก็คือความห่าง 9 บล็อกนะ ผมจะกระโดดแล้ว 3 2 1 ฮึบ ได้ไหม <gasps> ได้แบบ <laughs> สบายเลยอะ9 บล็อกแบบสบายมาก แล้วสมมุติว่าถ้ามันเป็นประมาณ 10 บล็อกล่ะ ผมจะกระโดดได้หรือเปล่า ไหนลองดูซิ10 บล็อก ฮึบ โอ้ย10บล็อกก็ยังได้11บล็อกครับผมจะทำได้หรือเปล่าฮึบเอากระโดดผ่าน11บล็อกนะกระโดด ถึงไหมไม่ถึงลองอีกรอบหนึ่งถึงไม่ถึงครับ11บล็อกแล้วถ้าผมเปลี่ยนนี้กลายเป็น slab ล่ะผมคิดว่าน่าจะได้นะถ้าอย่างนี้11บล็อกครับผมแต่ว่าเป็น slab กระโดด โอ้ย ถึง เรากระโดด11บล็อกครึ่งไม่ใช่40บล็อกครึ่งได้ครับสุดยอดสมมุติว่าเรานอนใกล้ต้นไม้ lilac เราจะไปยัง Dream World เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ Dream World มันคืออะไรอ่ะหมายถึง ดิสนีย์หรือเปล่าไม่แน่ใจแฮะนี่ครับผมต้นไม้ lilac แล้วผมก็จะนอนข้างๆเลยข้างๆต้นไม้นี้ฮึบไหนผมจะไป Dream World อยู่หรือเปล่าฮึบ ไหนฮะ Dream World ผม ไม่จริง ถ้าหมากำลังตีแกะอยู่แมวจะโจมตีหมาทันทีสมมุติว่าเรามีแมวอยู่ข้างๆนะทุกคนแล้วเราเอาแกะวางตรงนี้ โอเคหมากำลังกัดแกะแล้วแมว จะตีหมาไหม เอาอีกรอบนะเอาใกล้ๆเลยนะทุกคนใกล้ๆแมวตรงนี้เลย กัดมัน แมวกัดหมา โอเคครั้งสุดท้าย กัด แมว <laughs> ทำไมแมวไม่ทำอะไรเลยปกป้องแกะหน่อยสิ เศร้าจังเลยฮะ Warden จะไม่โจมตี Axolotl จริงหรือเปล่าโอเคและนี่คือ Warden ปกติ Warden ก็จะทำร้ายสัตว์ทั่วไปอย่างเช่นแกะละกันผมจะวางแกะนะเขาจะทำร้ายแกะเลยเดี๋ยวหันหลังสิ Warden เพื่อนแกะอยู่ข้างหลัง นี่แกะเต็มเลยโอเคโจมตีแกะใช่ไหม นี่โห ทีเดียวตายเลยครับ โอเคแล้วมีบางคนหรือว่าใครสักคนนี่แหละบอกว่า Axolotl นี่ก็คือ Warden จะไม่ตี Axolotl เดี๋ยวนะ จริงไหมเนี่ย เดี๋ยว มันไม่ทำอะไรเลยอ่ะเอา Warden จ้องแล้วครับจะทำอะไรต่อ โอเค แสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงคุณสามารถซ่อม Iron Golem ได้ด้วยเหล็กโอเคและนี่คือ Iron Golem เอ้ยจะทำอะไรอ่ะใจเย็นใจเย็นโอเคที่สงสัยก็คือเราสามารถเอาเหล็กเนี่ยซ่อม golem ได้หรือเปล่าตอนมันเป็นรอยร้าวงั้นผมจะเริ่มตีเลยแล้วกันนี่ตีโอเคโอเคผมต้องหนีแล้วแหละจังหวะนี้ หนี ต่อบล็อกขึ้น มา Iron Golem ขอตีให้เป็นรอยหน่อยนะ
A few moments later.
โอเคและตอนนี้ Iron Golem ก็เป็นรอยแล้วครับแล้วเราก็จะเอาเหล็กนี้ซ่อมมันดูนี่ <gasps> โอ้ my god ซ่อม golem ได้สุดยอดอ่ะอุ้ยทำไมเขาตีคนที่ซ่อมแกเนี่ย <laughs> นี่ผมซ่อมนะทำไมเขายังตีผม โอเคข้ามผมด้วยสุดยอดเราสามารถกระโดด2บล็อกได้โดยใช้ไอเทมเหล่านี้โอเคไอเทมแรก soul sand ให้วางแบบนี้แล้วก็เอาเจ้ารั้วนะวางแบบนี้เลยแล้วก็ไม้อะไรก็ได้2บล็อกที่เราจะกระโดดขึ้นไปแล้ววางน้ำตรงนี้ครับผม แล้วมันก็จะเกิดฟองขึ้นโอเคที่สงสัยก็คือเรากระโดดตรงนี้แล้วขึ้นตรงนี้ได้หรือเปล่าไหนลองดูสิฮึบเอ้ยมันเด้งอ่ะแต่มันไม่ขึ้นแล้วสมมุติว่าถ้าผมวิ่ง ฮึบ ยังไม่ได้งั้นผมจะลองไปเรื่อยๆแล้วกัน
2,000 years later.
โหทุกคน <laughs> ได้เฉยเลยวิธีกระโดดก็คือเราต้องเอาตัวเข้าไปในน้ำแล้วก็ค่อยกระโดดนะต้องทำอย่าง นี้อ้าวไม่ได้ละ เมื่อกี้ยังได้อยู่เลยอ่ะ ฮึบ เกือบได้ โอเคผมเริ่มทำไม่ได้แล้วเอาเป็นว่าอันนี้ได้แล้วกันนะสุดยอดครับถ้าเราตีม็อบโดยทะลุจากไฟม็อบตัวนั้นจะติดไฟโอเคและนี่คือไฟและนี่ก็คืออาวุธที่เราจะใช้ในการตีให้ซอมบี้ตัวนี้ติดไฟนั่นเองโอเคสิ่งแรกที่ผมรู้อยู่แล้วก็คือเราสามารถยิงทะลุไฟด้วยธนูได้เดี๋ยวผมลองให้ดูนะชาร์จไปเลยฮึบ นี่ซอมบี้ติดไฟ อันนี้ผมก็คิดว่าทุกคนน่าจะรู้ละมั้งอย่างต่อไปนะทุกคนก็คือ fishing rod อันนี้น่าสนใจเหมือนกันว่าจะทำได้หรือเปล่า ฮึบเดี๋ยวนะทำไม่ได้แต่ว่าไอตรงนี้มันอ่ะมันยังติดไฟอยู่เลยเฮ้ยทำไมไม่ได้อ่ะหรือผมไม่โดนอ่ะ ฮึบ นี่ติดแล้วโอ้ my god มันติดไฟอยู่ที่หัวแต่ซอมบี้มันไม่ถูกเผาอ่ะแย่เลยแฮะโอเคอันนี้ก็คือผมอยากให้มันเป็นไปได้จริงๆเลยก็คือเอามีดตีทะลุไฟแล้วก็ให้ซอมบี้ติดไฟโอเคปรับเป็น survival mode แป๊บแล้วก็ตีเลยฮึบ ติดไหมไม่ติดแฮะฮึบ ไม่ติดอ่ะไอ้เศร้าโอเคอย่างสุดท้ายอันนี้ผมสงสัยเองถ้าเราเอา fishing rod เนี่ยทะลุไฟ แล้ว TNT จะระเบิดหรือเปล่าไหนลองดูซิฮึบ อุ้ยระเบิดจริงด้วยดึงได้ไหม ฮึบโอ้ ดึงได้ด้วยสุดยอดอ่ะอีกรอบอีกรอบผมจะดึงไปไกลๆเลยฮึบ ไม่โดน โอเคโดนแล้ว ดึงแม่ <laughs> ดึง โอ้ เป็นเรื่องจริงแฮะแสงเลเซอร์ของ beacon สามารถทะลุ bedrock ได้โอเคนะ beacon ทำยังไงอ่ะผมลืม วางอย่างนี้ฮึบโอ้ นึกว่าจะไม่ติดโอเคแล้วบล็อกธรรมดาทะลุได้ไหมอย่างเช่นหินฮึบอุ้ยแสงลำแสงมันหายไปเลยอ่ะ แล้วดินก็ทะลุไม่ได้เขาบอกว่ามันจะทะลุ bedrock ได้เดี๋ยวนะ bedrock มันแข็งที่สุดนี่ไหนลองดูซิฮึบ โอ้ my god มันทะลุอันนี้ได้ แล้วถ้าผมวาง โอเคไม่ได้แล้ว เฮ้ย อันนี้แปลกจริงที่ทะลุ bedrock ได้ ที่ขุด Silk Touch สามารถขุด Reinforced Deepslate ได้ โอเค ตอนนี้ผมมีที่ขุดที่ Enchant Silk Touch นะ แล้วผมจะขุดอันนี้ด้วยที่ขุดนี้แหละ ก็คือไอ้เจ้าหินนี้ โอเค ผมจะเริ่มขุดแล้วนะ ผมว่ามันโคตรนานแน่เลย โอเค Time Lapse เฮ้ย ใกล้แตกแล้วทุกคน อีกนิดเดียว จะได้หรือเปล่า ที่ขุด Silk Touch เลยนะ แตก แตกออกมา อีกนิดเดียว ความฝันอยู่ข้างหน้า <laughs> จะได้ไหม เดี๋ยวนะ อยู่ไหนฮะ แล้วบล็อกผมอยู่ไหน อย่าบอกนะว่ามันไม่ได้ ที่ขุด Fortune ทำให้คุณได้เลเวลมากขึ้น โอเค และนี่คือที่ขุด Fortune 1นะ แล้วผมจะวาง diamond ตรงนี้ฮึบ โอเค ผมจะขุดด้วยที่ขุดธรรมดาก่อนว่าเราได้เลเวลเท่าไหร่ ขุดแล้วนะ ได้ อ๋อ ได้นิดเดียว ได้ประมาณเกือบครึ่ง แล้วถ้าผมใช้ที่ขุด Fortune ฮึบ <gasps> จริงไหมเนี่ย เดี๋ยวมันได้เยอะมากเลยนะ เอาใหม่ เอาใหม่ ที่ขุดธรรมดา ฮึบ ไม่ได้ถึงครึ่ง เอาใหม่อีกรอบนึง confirm ก็เกินครึ่งอยู่นะ สมมุติว่าผมใส่ Fortune 3 เลยแล้วกัน Fortune 3 นะ ผมจะใส่ Fortune 3 ฮึบ ที่ขุดธรรมดาอีกรอบนึง เอ๊ะ <laughs> เดี๋ยวมันได้1เลยนะ ตกลงยังไงกันแน่ที่ขุดธรรมดา เอาว่าประมาณที่ขุดธรรมดาได้1เลเวลแล้วกัน แล้วที่ขุด Fortune 3 ฮึบ ฮะผมเริ่มงงแล้วนะ ธรรมดาก็คือก็เกือบเต็ม และนี่ก็คือ Fortune ฮะผมได้น้อยกว่าอีก เอาเป็นว่ามันเป็นแล้วแต่ดวงแล้วกันว่าเราจะได้เยอะหรือน้อยนะ ให้ทุกคนคอมเมนต์มาแล้วกัน แมงมุมสามารถไต่ World Border ได้ โอเค และนี่คือผมอยู่ที่ World Border แล้ว นี่ครับ แมงมุม ไต่ให้ดูหน่อย ไต่ไหม <gasps> เฮ้ย จริงดิ แมงมุมไต่ขึ้น World Border แล้วมันจะสิ้นสุดตรงไหนอ่ะ เพราะว่าข้างบนไม่มีที่สิ้นสุดนะไอ้โยมันขึ้นไปเรื่อยๆเลย โอเค ทุกคนถือว่าอันนี้จริงนะ มันไต่ขึ้นไม่หยุดเลยอ่ะ ผมว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้ก็น่าจะลอยขึ้นฟ้าไปเลยมั้ง นี่เนี่ย ตายซะ โอ้ <gasps> มัน MLG ได้อีก ตาย ตายซะ <laughs> Piglin จะไม่ตีเราเมื่อเราใส่หัวของพวกมัน โอเค และนี่คือ Piglin ผมมีหัวแล้วด้วย โอเค ใส่หัวไปเลย ดูเหมือนไหม ผมว่าก็เหมือนนะ แต่ตอนนี้ผมขอปรับเป็น Survival Mode ก่อน Survival Mode เฮ้เฮ้เฮ้ Hello Piglin หวัดดีพวกนาย เดี๋ยวสิ ท่านเป็นพวกนายนะ เดี๋ยว <laughs> ผมโดนตีแล้วอ้ายเรื่องนี้ไม่จริงนะครับ อย่าไปหาทำหมีโพล่าจะโจมตีจิ้งจอกจริงหรือเปล่า และนี่คือหมีโพล่าปกติทำไมมันต้องทำร้ายจิ้งจอกด้วยอ่ะ แล้วถ้าสัตว์ปกติเขาจะทำร้ายไหม อย่างเช่นหมู ปกติดีนะ แล้วถ้าผมเสกจิ้งจอกขึ้นมา จิ้งจอก พ่อมันไล่ตามแล้วครับ แต่ หมีมันตามไม่ทัน เดี๋ยวจะโจมตีได้ โหแต่จิ้งจอกวิ่งเร็วมากเลย ในที่สุดก็ตาย แปลกดีแฮะทำไมมันต้องโจมตีจิ้งจอกด้วยเนี่ย งง ผมงงครับ เอ้ยอย่าทำร้ายหยุดหยุด โอเค ถือว่าเป็นเรื่องจริง เราสามารถใช้ชื่อ Dinner Bone กับ Sniffer ได้หรือเปล่า โอเคนะทุกคนผมจะ เขียนไปก่อนเลย Dinner Bone ได้มาแล้ว Dinner Bone และนี่คือ Sniffer โหตัวโคตรใหญ่ จะทำได้จริงเหรอ งั้นมาลองเลยแล้วกัน Dinner Bone <gasps> เฮ้ย หน้าตาดูแปลกมาก Dinner Bone กับ Sniffer แล้วข้างบนก็ โอ้ my god ทำไมมันดูน่ากลัวจัง โอเค ถือว่าเป็นเรื่องจริงครับผม จบแล้วครับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยครับ บาย